มาดูคาดการณ์ภาพรวมเศรษฐกิจไทยปีนี้นะครับถึงแม้ว่าแน่นอนปีนี้มีการท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะฮะแต่ว่าเรื่องของการส่งออกมันหวบนะถึงแม้ว่าสองเดือนล่าสุดเนี่ยตัวเลขมันจะเป็นบวกแต่ที่ผ่านมามันลบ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 นะครับการบริโภคในในประเทศก็ยังเป็นปัจจัยบวกอยู่แต่ว่าพอบวกลบคูณหารไปมาแล้วเนี่ยจากเดิมที่เคยคาดการไว้ว่าเศรษฐกิจปีนี้จะขยายตัวที่
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ กว่าล่าสุดนะครับคุณผู้ชมกระทรวงการคลังปรับลดคาดการณ์ลงมาทั้งปีน่าจะขยายตัวเหลือแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่คาดการณ์เศรษฐกิจของไทยปีหน้าคาดว่าจะโตได้ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้คุณพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เปิดเผยถึงคาดการณ์เศรษฐกิจไทยปีนี้นะครับสรุปแล้วทั้งปีน่าจะขยายตัวลดลงมาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของภาคการท่องเที่ยวกับอุปสงค์ภายในประเทศโดยเฉพาะการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยบวกสำคัญอย่างการท่องเที่ยวทั้งปีคาดว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยปีนี้ ยี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสน คนครับจะสร้างรายได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทขณะที่การบริโภคภาคเอกชนก็คาดว่าจะขยายตัวได้ต่อเนื่องเช่นเดียวกันน่าจะต่อเนื่องขยายตัวได้ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากแรงกดดันของอัตราเงินเฟ้อที่คลี่คลายลง แต่อย่างไรก็ตามตัวเลขการเติบโตที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ลดลงจากคาดการณ์เดิมคือสามเดือนที่แล้วเนี่ยยังคาดการณ์ไว้ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะฮะแต่ว่าพอไปดูภาคการส่งออกนี่มันหดตัวคาดว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยส่งออกจะติดลบ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับเนื่องจากว่าประเทศเศรษฐกิจคู่ค้าของเราเนี่ยเขามีการชะลอตัวทางเศรษฐกิจนะเพราะฉะนั้นคือพอเศรษฐกิจเขามีปัญหาเขาก็ซื้อของเราน้อยลงนะเราก็ส่งออกไปได้น้อยลง
อืม
ส่วนคาดการณ์เศรษฐกิจปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคิดว่าจะตัวเลขเพิ่มนะปีนี้เขาบอก สองจุดเจ็ด ใช่ไหมฮะปีหน้าจะเป็น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีปัจจัยสนับสนุนก็คือปัจจัยบวกเนี่ยสามอันอันที่หนึ่งก็คือการบริโภคภาคเอกชนเหมือนเดิมอันที่สองการส่งออกปีนี้ที่ติดลบใช่ไหมปีหน้าน่าจะเป็นบวกละแล้วก็บวกอันต่อมาก็คือภาคการท่องเที่ยวนะครับโดยคาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศจะเข้ามาเที่ยวไทยถึง สามสิบสี่ล้านห้าแสน กว่าคนขณะที่การบริโภคภาคเอกชนก็จะขยายตัวต่อเนื่องที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนการส่งออกมีแนวโน้มว่าปีหน้าจะขยายตัวได้ต่อเนื่องตามอุปสงค์ในตลาดโลกและเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าคาดว่าส่งออกปีหน้าขยายตัว สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อย่างไรก็ตามการคาดการณ์เศรษฐกิจปีหน้าณตอนนี้ที่พูดไปเนี่ยยังไม่ได้คำนวณปัจจัยบวกจากพวกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆของภาครัฐนะเพราะว่ายังไม่ได้ชัดเจนออกมาว่าจะเป็นยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการ
อืม
Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทอันนี้ก็ยังไม่ได้คำนวณว่าพอเติมเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจเป็นบวกมากน้อยแค่ไหน ส่วนปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลกระทบนะต่อเศรษฐกิจไทยที่ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็อย่างเช่นแน่นอนสถานการณ์สู้รบในอิสราเอลและฉนวนกาซาที่อาจจะส่งผลกระทบต่อราคาพลังงานให้ปรับสูงขึ้น ความยืดเยื้อระหว่างสงครามรัสเซียยูเครนนะฮะ การแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างจีนและสหรัฐความผันผวนของตลาดการเงินโลกสถานการณ์เศรษฐกิจเศรษฐกิจจีนที่ส่งผลต่อการส่งออกและการท่องเที่ยวไทยรวมถึงปรากฏการณ์เอลนิโญที่ว่าปีหน้าเนี่ยมันจะแรงยิ่งกว่าปีนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อรายได้ของภาคเกษตรด้วยครับ